สยามออฟอังกอร์ ตอนที่ 12 เงาสะท้อนแห่งพันธะ เมื่อแสงรุ่งอรุณแรกสาดส่อง นครอังกอร์ ที่ผ่านศึกมืดค่อยๆหยุดนิ่ง ผู้คนซ่อมแซมเมืองด้วยความหวัง แม้เงาความหวาดหวั่นยังซ่อนอยู่ในหัวใจ ฟากฟ้าฝั่งสยาม อาจารย์ทียะ จับสัญญาณพลังมิติที่แผ่เข้ามา สยามผู้ครอบครองพลังนาคิคาตเริ่มฝึกควบคุมพลังให้กลมกลืนกับสายน้ำและสายลม ในห้วงสมาธิ เขาเห็นนิมิต นครเมฆขาว เมืองลอยฟ้าแห่งครูวิญญาณโบราณ ขณะเดียวกัน อินทนิลและมฤคา แม้บอบช้ำจากศึก แต่ยังไม่สิ้นฤทธิ์ เกราะอมตะของมฤคา เยียวยาบาดแผลได้รวดเร็ว อินทนิลได้ยินเสียงกระซิบจากเงามืดนำทางสู่หุบเขาไร้จันทร์ บนเส้นทางใหม่ สยามและสหายได้พบ นักรบวิหกเงิน ผู้เฝ้าสมดุลระหว่างโลกมนุษย์และโลกวิญญาณ เขาเล่าถึง อสนีบาตคราม ศาสตราเวทผู้เดียวที่อาจผนึกเงามืดได้ และชี้ทางไปยังนครเมฆขาว เพื่อผ่านการทดสอบวิญญาณ แต่รอยร้าวมิติกลับขยายใหญ่ขึ้น กลางวันกลับมีเงามืดสีม่วงครามลอยพาดท้องฟ้า ผู้คนทั้งสองโลก เริ่มได้ยินเสียงราชาเงามืดก้องในความฝัน